สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาสอนเรื่องนะคะ ความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เป็นชั่วโมงที่ 3 กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะครูมดก็จะเฉลยใบงานที่ 8.6 ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ตรวจสอบนะคะ และแก้ไขกันให้ถูกต้องกันก่อนนะคะ ในข้อที่1นะคะ 1.1 นะคะ วงกลมนะคะ คือให้หาความยาวเส้นรอบวงนะคะ โดยกำหนดค่าพายเท่ากับนะคะ เศษ 22 ส่วน 7 นะคะ ในส่วนของข้อที่1นะคะ 1.1 นะคะ วงกลมนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 28 เซนติเมตรนะคะ จากโจทย์นะคะ แล้วก็วิธีทำเราก็จะเขียนว่าความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ2พาย r นะคะ เขียนสูตรก่อนนะคะ บรรทัดต่อมานะคะเราก็เท่ากับนะคะ2คูณค่าพายคือเศษ 22 ส่วน 7 คูณรัศมีนะคะ ถ้าวงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 28 รัศมีก็คือเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือคูณ 14 นั่นเองนะคะ คำตอบนะคะตอบ 88 เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของข้อที่ 1.2 นะคะ ความยาวเขาให้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางมานะคะ แล้วก็หาความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เท่ากับ2พาย r นะคะ ทีนี้นะคะ ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย เราแทนค่าในสูตรเราจะต้องใช้แค่ความยาวของรัศมีถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราจึงเอาความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยหารด้วย2นะคะ ก็จะได้ วงกลม ที่2นี้นะคะ ก็จะมีรัศมียาว 1.4 นะคะเมื่อแทนค่าในสูตรนะคะ คือ2คูณนะคะ ค่าของพายคือเศษ 22 ส่วน 7 คูณ 1.4 เมตรนะคะคำตอบที่ได้คือ 8.8 เมตรค่ะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอในการจดและแก้ไขคำตอบก่อนได้นะคะ ไปต่อเลยนะคะ ในส่วนของข้อที่2ใหญ่นะคะ คือหาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม โดยกำหนดค่าพายเท่ากับ 3.14 2.1 นะคะ วงกลมนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 4.8 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเรา2ไปหาร 4.8 นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 2.4 เซนติเมตร 2.4 เซนติเมตร นี่คือเป็นความยาวของรัศมีนะคะ ดังนั้นวิธีทำนะคะ จึงเขียนสูตรความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เท่ากับ2พาย r นะคะ แทนค่าในสูตรนะคะ2คูณ 3.14 คูณรัศมีนะคะ ที่เราเอา 4.8 หาร 2 นะคะ ได้เท่ากับ 2.4 นะคะ ซมจุดนะคะคำตอบที่ได้นะคะ ก็จะตอบ 5.072 เซนติเมตรค่ะ มาต่อนะคะ 2.2 นะคะ วงกลมนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 10.5 เมตรนะคะ เมื่อเราเอา 2 ไปหาร 10.5 เมตรนะคะ เราจะได้ความยาวของรัศมีคือ 5.25 เมตรนั่นเองนะคะวิธีทำเราจึงเขียนว่าความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ2 พาย r นะคะ แทนค่าในสูตรนะคะ 2 คูณค่าพายคือ 3.14 นะคะ คูณความยาวของรัศมีคือ 5.25 เมตรนะคะ เท่ากับนะคะคำตอบที่ได้นะคะ 32.97 เมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดนะคะก็มีกิจกรรมเกมนะคะมาให้นักเรียนทุกคนนะคะ ฝึกทักษะกระบวนการคิดและฝึกความไวกันนะคะ กิจกรรมเกมนะคะมีชื่อว่าคณิตคิดเร็วนั่นเองนะคะ จากโจทย์ที่ขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวครูมดจะให้เวลานะคะสัก 40 วินาทีนะคะ ก็คือโจทย์นะคะ วงเล็บเปิดนะคะ 46 บวก 34 วงเล็บปิด ลบวงเล็บเปิด 48 บวก 26 วงเล็บปิดเท่ากับเท่าไหร่นะคะครูมดเริ่มจับเวลา 40 วินาทีค่ะ เดี๋ยวครบเวลา 40 วินาทีแล้วครูมดจะเฉลยให้ดูนะคะ ใครได้คำตอบแล้วรอก่อนนะคะ เหลือเวลาอีก 10 วินาทีสุดท้ายนะคะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันเลยนะคะ สำหรับคณิตคิดเร็วนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะคำตอบนะคะที่ได้ก็คือ 6 นะคะ คำตอบคือตอบ 6 แต่เดี๋ยวครูมดจะทำให้ดูก่อนนะคะ วิธีทำนะคะก็คือเราจะใช้หลักการคิดนะคะ การบวกลบคูณหารละคนนะคะ โดยถ้าโจทย์มีวงเล็บเนี่ยให้เราคิดในวงเล็บก่อน ดังนั้นจึงคิดในวงเล็บแรกก่อนนะคะ วงเล็บแรกนะคะ 46 บวก 34 นะคะ ได้ 80 นะคะ ใส่ลบขั้นไว้นะคะ วงเล็บที่ 2 นะคะ 48 บวก 26 นะคะ ได้ 74 นะคะ ดังนั้นนะคะ 80 นะคะ ลบ 74 นะคะ จึงได้เท่ากับ 6 นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 6 นะคะ ใครคิดได้ถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดได้ภายในระยะเวลาที่ครูมดกำหนดด้วยนะคะแล้วก็ไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนของเรากันดีกว่าค่ะ เนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ คือความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เป็นชั่วโมงที่3นะคะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ 3 ข้อดังนี้นะคะ ในข้อที่1นะคะ คืออธิบายเกี่ยวกับวิธีการหาความยาวของเส้นรอบวงได้นะคะ2นะคะ หาความยาวของเส้นรอบวงตามเงื่อนไขที่กำหนดได้3นะคะ เห็นคุณค่าของการนำความรู้เรื่องความยาวของเส้นรอบวงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะ ครูมดก็จะมาทบทวนนะคะว่า ตอบคำถาม 3 ข้อต่อไปนี้นะคะ ในส่วนของข้อที่1นะคะ ถามว่าความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ กับความยาวของรัศมีเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือจากที่เราได้เรียนไปนะคะ คือจะรู้ว่าความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเป็น2เท่าของความยาวของรัศมีถูกต้องไหมคะ หรือความยาวของรัศมีนะคะ เป็นเศษ1/2ของความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง หรือพูดง่ายๆเลยว่าความยาวของรัศมีเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะคะ นี่ที่เราจะต้องรู้นะคะ ในส่วนของข้อที่2นะคะ คือความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ กับความยาวของ เส้นรอบวงนะคะ ก็คือเราจะรู้ว่าความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เท่ากับพายนะคะ ค่าของพายคูณกับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ข้อที่3นะคะ ความยาวของรัศมีกับความยาวของเส้นรอบวงนะคะ ตอบก็คือความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เท่ากับ 2 คูณค่าพายคูณความยาวของรัศมีนั่นเองนะคะ นั่นคือความยาวของเส้นรอบวงนั้นเป็นความสัมพันธ์นะคะ ระหว่าง ความยาวของรัศมีกับความยาวของเส้นรอบวง นะคะ ทีนี้นะคะ เนื่องจากว่าในชั่วโมง นี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นการหาความยาวของเส้นรอบวง แต่ไม่ได้หาความยาวของเส้นรอบวง แต่เราจะต้องใช้สูตรการหาความยาวของเส้นรอบวง มาหาความยาวของรัศมี เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะครูมดก็จะทบทวนในเรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ซึ่ง ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ ก็คือถ้าให้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมแทนจำนวนใช่ไหมคะ และนะคะ สมมุตินะคะ สามเหลี่ยมนะคะ เท่ากับนะคะ สี่เหลี่ยมคูณกับวงกลมใช่ไหมคะ แล้วครูมดเนี่ยต้องการจะย้ายสี่เหลี่ยมเนี่ยมาอยู่ฝั่งเดียวกับสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ แต่ สี่เหลี่ยมเนี่ย บรรทัดนี้นะคะให้นักเรียนดูบรรทัดนี้นะคะ คือสี่เหลี่ยมคูณอยู่กับวงกลมใช่ไหมคะ แล้วครูมดต้องการย้ายสี่เหลี่ยมมาอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะคะ สี่เหลี่ยมจากเดิมที่คูณอยู่กับวงกลม เมื่อเราย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจะมาเป็นเครื่องหมายหารทันทีนะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ ของการคูณและการหารนะคะ ถ้ามองตามภาพแบบนี้นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจสมมติครูมดยกตัวเลขนะคะ สมมติเป็นตัวแปร สมมติเป็น5นะคะ5ใช่ไหมคะ เท่ากับ7เดี๋ยวครูมดกำหนดตัวเลขให้ใหม่ดีกว่า สมมติเป็น10นะคะ เท่ากับ2คูณกับ ตัวแปร r ละกันนะคะ อย่างนี้นะคะ วิธีการย้ายนะคะ คือครูมดเนี่ยจะย้าย2นะคะ มาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ จากเดิมเขียน10ไปเหมือนเดิม เครื่องหมายเท่ากับเขียนให้ตรงกันนะคะ ทีเนี้ยถ้านักเรียนสังเกตนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นว่า2เนี่ยมันอยู่ฝั่งขวามือใช่ไหมคะ เมื่อมันอยู่ฝั่งขวามือมันคูณอยู่กับตัวแปร r ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยครูมดต้องการจะย้าย2มาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ดังนั้นเมื่อครูมดย้าย2มาอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมคะ ซ้ายมือหรือว่าซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ2อยู่ฝั่งขวามันคูณอยู่กับตัวแปร r เมื่อย้าย2มาอยู่ฝั่งซ้าย2จะต้องมา หารนะคะ มาหารทันทีนะคะก็ถ้าว่าฝั่งซ้ายก็จะกลายเป็น10หารด้วย2เท่ากับตัวแปร r นะคะ ฝั่งขวาก็คือจะไม่มี2คูณอยู่แล้ว เพราะว่าเราย้าย2นะคะ มาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหาร หรือพูดง่ายๆเลยว่าถ้าเราต้องการจะย้ายตัวเลขมาอยู่กับตัวเลขใช่ไหมคะ มาอยู่ฝั่งเดียวกับตัวเลขนะคะ ถ้าตัวเลขตัวนั้นที่เราจะย้ายมาเนี่ย มันสมมุติว่าถ้ามันอยู่ฝั่งขวามันเป็นเครื่องหมายหารสมมุติว่าถ้าอยู่ฝั่งขวาเป็นเครื่องหมายหารใช่ไหมคะ เมื่อเราจะย้ายตัวเลขนั้นมาอยู่ฝั่งซ้าย แสดงว่าจะต้องมาเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย ต้องมาเป็นเครื่องหมายคูณดูอีกรอบนึงนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดเป็น10นะคะ เท่ากับ2หารอันนี้สมมุตินะคะ หารตัวแปร r อยู่นะคะเราต้องการย้าย2มาอยู่ฝั่ง10 2เนี่ยเดิมมันหารอยู่ฝั่งขวาหารอยู่กับตัวแปร r อยู่ นะคะ เมื่อ2มันมาอยู่ฝั่งซ้าย2ก็ต้องมาคูณ นะคะ อันนี้ก็จะเท่ากับตัวแปร r อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ซึ่งเครื่องหมายตรงข้ามคูณก็คือหารนะคะ หารก็คือคูณนะคะ จับคู่คูณกับหารไว้นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะจากความสัมพันธ์เมื่อกี้ที่ครูมดได้ทบทวนไปนะคะ ก็ให้นักเรียนทุกคนมาดูตัวอย่าง โจทย์มีอยู่ว่าวงกลมวงหนึ่งมีเส้นรอบวงยาว 15.7 เมตร วงกลมวงนี้มีรัศมียาวเท่าใด กำหนดค่าพายเท่ากับ 3.14 มาดูกันให้ดีนะคะ อันนี้คือโจทย์ไม่ได้ให้เราหาความยาวของเส้นรอบวงแล้ว แต่โจทย์บอกความยาวของเส้นรอบวงมาแล้ว โจทย์ถามหารัศมี ถูกต้องไหมคะว่ารัศมีของวงกลมนี้ ยาวเท่าใด โดยกำหนดค่าพายมาให้ด้วยนะคะ วิธีทำเลยนะคะ วิธีการหารัศมีจากที่โจทย์กำหนดความยาวของเส้นรอบวงมาให้ใช่ไหมคะ ถ้าโจทย์กำหนดความยาวเส้นรอบวงมา เรารู้อยู่แล้วว่าสูตรนะคะ สูตรความยาวเส้นรอบวงคือ2 พาย r ถูกต้องไหมคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำเราก็เขียนสูตรเลยค่ะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ2 พาย r นะคะ ทีนี้เราจะแทนค่าตัวแปรแล้วนะคะ 15.17 เมตร คืออะไร 15.17 เมตร ไม่ใช่รัศมี ไม่ใช่ค่าของพาย เพราะค่าของพายอยู่ตรงนี้ ถูกต้องไหมคะ แต่ 15.7 เมตร คือความยาวของเส้นรอบวง แสดงว่าเราจะต้องเอา 15.7 เมตรเนี่ยไปแทนค่าของคำว่าความยาวของเส้นรอบวงนะคะ เมื่อเราแทนค่าปุ๊บเราจะได้ตรงนี้มาค่ะ ความยาวของเส้นรอบวงคือ 15.7 นะคะ เท่ากับ2 2 คูณอะไร ค่าของพาย ค่าของพาย 2 คูณอะไรคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่าของพายคือ 2 คูณนะคะ พายคือให้เป็น 3.14 ก็ 2 คูณกับ 3.14 r คืออะไร r คือความยาวของรัศมี เราทราบยังคะ เราทราบหรือยังคะว่ารัศมียาวเท่าไหร่ เรายังไม่ทราบ ดังนั้นเราจึงคูณตัวแปร r ไว้ตรงนี้นะคะ เรายังไม่ทราบ เราคูณตัวแปร r ไว้ ที่เรายังไม่ทราบเพราะว่าโจทย์นี่ไง ถามหาความยาวรัศมีว่ายาวเท่าไหร่นะคะ แต่เรายังไม่ได้หานะคะ เรายังไม่ได้หา ทีนี้นะคะ เมื่อเราแทนค่าในบรรทัดที่ 2 เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตามที่โจทย์ให้มานะคะ ว่าความยาวเส้นรอบวงคือยาว 15.7 เมตรนะคะ แล้วก็ค่า แล้วก็เท่ากับ 2 นะคะ คูณค่าพายคือ 3.14 คูณความยาวรัศมีคือเรายังไม่ทราบ เพราะโจทย์ต้องการจะหาถูกต้องไหม ทีนี้นะคะ เมื่อเราเสร็จบรรทัดที่ 2 แล้ว บรรทัดที่ 3 เราจึงเขียน 15.7 ไว้เหมือนเดิม เท่ากับให้นักเรียนนะคะ เอา 2 คูณกับ 3.14 ไปก่อนเลยนะคะ ซึ่ง 2 คูณกับ 3.14 จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 6.28 คูณกับตัวแปร r ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนดำเนินคิดนะคะ ระหว่างตัวเลขกับตัวเลขไปก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่ออยู่ในรูป 15.7 เท่ากับ 6.28 คูณตัวแปร r ทีนี้เราก็จะมาใช้อะไรคะ ใช้ความจากความสัมพันธ์ไงคะจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารจะได้ว่านี่ไงคะ 6.28 คูณอยู่กับตัวแปร r ถูกต้องไหมเราจะต้องย้าย 6.28 มาอยู่ฝั่งซ้ายมือถูกต้องไหมคะซึ่ง 6.28 เนี่ยอยู่ฝั่งขวาเนี่ยคูณอยู่กับตัวแปร r เมื่อย้ายให้มาอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยมันจะต้องมาทำไมกับ 15.7 คะมันจะต้องมาหารนะคะเมื่อย้ายมาฝั่งตรงข้ามมันจะต้องเป็นเครื่องหมายหารนะคะเพราะว่าเดิมเนี่ยฝั่งเดิมของมันเป็นเครื่องหมายคูณนะคะเมื่อเราย้าย 6.28 มาอยู่ฝั่งตรงข้ามมันจะต้องกลายเป็นเครื่องหมายหารนะคะเพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะคะ จริงๆแล้วมันจะอยู่ในรูปนี้ค่ะ 15.7 นะคะหาร 6.28 เท่ากับ r นะคะแต่ทีนี้การจัดเราจัดรูปใหม่นะคะจัดรูปใหม่ครูมดเนี่ยเอา r เนี่ยมาอยู่ฝั่งขวาแล้วครูมดก็ย้ายชุด 15.7 หารด้วย 6.28 มาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะเพื่อที่ว่าให้รูปมัน ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะจึงเขียนแบบนี้นะคะจริงๆแล้วมันคือ 15 เดี๋ยวครูมดเขียนให้ตรงนี้ดีกว่า 15.7 นะคะหาร 6.28 เท่ากับ r นะคะแต่ว่าเราใช้การจัดรูปใหม่นะคะเราแค่สลับฝั่งกันเองพอเราสลับฝั่งเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรเราแค่เอา r ไปอยู่ซ้ายและเอาชุดทางซ้ายมาอยู่ทางขวาเราจึงได้บรรทัดนี้ออกมานะคะว่า r เท่ากับ 15.7 หารด้วย 6.28 นะคะทีนี้นะคะผลลัพธ์จากการหารนะคะก็จะได้ r เท่ากับ 2.5 นะคะดังนั้นวงกลมนี้นะคะเมื่อได้ค่า r แล้วดังนั้นจึงมาสรุปว่าดังนั้นวงกลมนี้มีรัศมียาว 2.5 เมตรนั่นเองนะคะแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยนะคะ 2.5 เมตร พอได้ไหมคะถ้าใครยังไม่เก็ตนะคะเราไปดูในตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อมานะคะวงกลมวงหนึ่งมีเส้นรอบวงนะคะยาว 125.6 เมตรนะคะเส้นรอบวงยาวนะคะวงกลมนี้มีรัศมียาวเท่าใดโดยกำหนดค่าพายเท่ากับ 3.14 นะคะวิธีทำง่ายๆเลยค่ะเขียนวิธีทำเขียนความยาวเส้นรอบวงเท่ากับ2 พาย r เลยแล้วก็เอา 125.6 เมตรมาแทนของคำว่า ความยาวของเส้นรอบวงนะคะ พอโจทย์เขาบอกมาแล้วว่าความยาวเส้นรอบวงคือ 125.6 นะคะเท่ากับนะคะ2นะคะคูณแทนค่าพายนะคะคือ 3.14 นะคะเพราะกำหนดให้พาย 3.14 คูณความยาวรัศมีรู้ยังคะยังไม่รู้คูณตัวแปร r ไว้นะคะต่อมานะคะเหมือนเดิมเลยนะคะบรรทัดที่3ก็คือ 125.6 เท่ากับเอา2คูณกับ 3.14 ก็ได้เป็น 6.28 คูณกับ r นะคะเมื่อได้ในรูปนี้แล้วนะคะจึงมาเขียนว่าจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารจะได้ว่าเรารู้อยู่แล้วว่า 6.28 เนี่ยเมื่อย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายนะคะจะต้องไปหารเพราะว่าอยู่ฝั่งขวามันเป็นคูณเนาะ ก็คือ 125.6 หารด้วย 6.28 เท่ากับ r จัดรูปใหม่เอา r มาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะได้ r เท่ากับ 125.6 หารด้วย 6.28 นะคะดำเนินการหารนะคะ ทศนิยมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ตัวแปร r เท่ากับ 20 นั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงมาสรุปว่าวงกลมนี้มีรัศมียาว 20 เมตรนะคะ ตอบ 20 เมตรเป็นเลขไทยค่ะ ต่อมานะคะเราก็มาดูนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ พอดู 2 ตัวอย่างไปแล้วนักเรียนหลายๆ คนอาจจะ เข้าใจเริ่มเข้าใจแล้วนะคะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ วงกลมนะคะ กลางสนามฟุตบอลมีเส้นรอบวงยาวนะคะ เส้นรอบวงยาว 56.52 แสดงว่า 56.52 ต้องไปแทนของคำว่าความยาวเส้นรอบวงนะคะ วงกลมวงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าใดโจทย์ข้อนี้นะคะ ไม่ได้ถามหาความยาวรัศมีแล้วนะคะ แต่วิธีการทำให้ใช้หลักการเดิมเหมือนกันนะคะ เรารู้ว่าความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเป็น 2 เท่าของความยาวรัศมี แสดงว่าให้เราหาความยาวของรัศมีก่อนนะคะ โดยใช้สูตรการหาความยาวเส้นรอบวงคือ2 พาย r นะคะ เมื่อได้ความยาวรัศมีมาแล้วนะคะ โจทย์ถามหาความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง เรากลัวไหมคะ เราไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางคือ2เท่าของความยาวรัศมี เราก็ค่อยเอา 2 ไปคูณกับความยาวของรัศมีต่อในตอนท้าย แล้วจึงจะได้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนี้มานั่นเองนะคะวิธีทำนะคะ จึงเขียนว่าวงกลมนะคะ กลางสนามฟุตบอลมีเส้นรอบวงยาว 56.52 เมตรนะคะ เขียนสูตรเลยค่ะ ความยาวเส้นรอบวงเท่ากับ2 พาย r นะคะ แทนค่าในสูตรนะคะ เอา 56.52 เมตรนะคะ มาแทนนะคะ ของคำว่าความยาวเส้นรอบวงนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เท่ากับนะคะ2นะคะ ค่าของพายคือ 3.14 ก็2คูณ 3.14 ตัวแปร r เรายังไม่รู้นะคะ ความยาวรัศมีเราก็คูณตัวแปร r ไว้ เหมือนเดิมค่ะบรรทัดต่อมาเราก็เขียนว่า 56.52 เท่ากับเอา 2 ไปคูณกับ 3.14 ก็จะได้เป็น 6.28 คูณกับตัวแปร r นะคะ เมื่ออยู่ในรูปนี้แล้วนะคะ เราก็จะเขียนว่าจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารจะได้ว่านะคะ 6.28 คูณอยู่กับตัวแปร r นะคะ แล้วเราต้องการย้ายนะคะ 6.28 เนี่ยไปอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ซึ่งเมื่อเราย้ายไปอยู่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นคูณนะคะ เมื่อย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะต้องเป็นเครื่องหมาย หารนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ จัดรูปใหม่นะคะ ก็จะได้ r เท่ากับ 56 นะคะ .52 หารด้วย 6.28 นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการหารนะคะ ก็คือ r เท่ากับ 9 แต่ทีนี้โจทย์ไม่ใครอย่าเผลอตอบว่าวงกลมวงนี้มีรัศมียาว 9 นะคะ โจทย์ถามหาความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง ดังนั้นจึงมาสรุปว่าวงกลมนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว ให้เอา 2 ไปคูณกับความยาวของรัศมีก็คือ2คูณ9เท่ากับ 18 เมตรนะคะ ตอบเลขไทยนะคะ ตอบ 18 เมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาสรุปนะคะ สรุปเลยนะคะก็จะได้อยู่ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ เมื่อนำความยาวของเส้น รอบวงนะคะ มาหารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงเดียวกัน จะได้ผลหารเป็นค่าคงตัว ซึ่งมีค่าประมาณ 3.14 แทนค่าคงตัวนี้ด้วยพายนะคะ 2 นะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับพายคูณกับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ 3 ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ2พาย r เมื่อ r แทนความยาวของรัศมีนะคะ นี่คือสูตรของความยาวเส้นรอบวงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าโจทย์ให้ความยาวของเส้นรอบวงมาแล้ว แล้วโจทย์ถามหาความยาวรัศมีนะคะ ก็คือให้เรานะคะ เอาสูตรความยาวเส้นรอบวงนะคะ ขึ้นก่อนเลยนะคะ เท่ากับ2พาย r แล้วก็แทนค่าตามที่โจทย์ให้มา ถ้าโจทย์ให้ความยาวเส้นรอบวงมาแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาความยาวเส้นรอบวงมาแทนของคำว่าความยาวของเส้นรอบวง ก็ตัวเลขตัวนั้นก็จะมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็น 2 คูณค่าพายคูณค่า r ซึ่งพายเนี่ยโจทย์กำหนดมาแล้วก็จะกลายเป็น 2 คูณค่าพายตามโจทย์กำหนด แล้วก็คูณตัวแปร r นะคะดำเนินการเอา 2 คูณกับค่าพายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ค่อยไปเขียนว่าจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารนะคะ จัดรูปให้ r อยู่ฝั่งขวานะคะ เท่ากับอะไร และคิด r หาผลหารออกมาให้ได้นะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะทีนี้เราก็ไปดูใบงานในชั่วโมงนี้ของเรากันเลยดีกว่านะคะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นใบงานที่ 8.7 นะคะ ความยาวของเส้นรอบวงเป็นชั่วโมงที่ 3 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อก็จะทำอิงจากตัวอย่างที่คุณมดได้นำเสนอไปต้นคลิปเลยนะคะ คือโจทย์เนี่ยจะให้ความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมมาหมดแล้ว แล้วก็มีถามหาความยาวของรัศมี แล้วก็ในข้อที่ 3 เลยถามหา ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ถ้าเราหารัศมีมาได้แล้ว แล้วโจทย์ถามหาความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ให้เราเอา 2 ไปคูณกับความยาวของรัศมี เราจึงจะได้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง นั้นมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไฟล์ใบงานที่ 8.7 นี้ครูมดจะแนบต่อเป็นไฟล์ต่อจากคลิปวิดีโอการสอน ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถเปิดดูและดาวน์โหลดกันได้นะคะ ทีนี้วิธีการทำใบงานที่ 8.7 นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนทำใส่ในสมุดปกแข็งนะคะ เล่มสีเขียววิชาคณิตศาสตร์ โดยให้นักเรียนทุกคนเนี่ยขึ้นหน้าใหม่ พื้นที่ในการทำงานจะใช้ถึง 2 หน้ากระดาษด้วยกัน ในหน้าที่ 1 ให้นักเรียนทำข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ในหน้าที่ 2 ให้นักเรียนทำข้อที่ 3 นะคะ ดังนั้นไฟล์การส่งงานครูมดจะสร้างไฟล์การส่งงานไว้ 2 ไฟล์ด้วยกันนะคะ ไฟล์ส่งงานที่ 1 จะเป็นการส่งงานหน้าที่ 1 หน้าที่นักเรียนทำข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ไฟล์ส่งงานที่ 2 จะเป็นการส่งงานหน้าที่ 2 หน้าที่นักเรียนทำข้อที่ 3 นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ